Morning ครับ Good morning ยามเช้า ที่โรงแรม เราก็จะมากินข้าวกันตอนเช้า กินข้าวไปกินข้าวตั้งตรงโน้นครับไปไปกินข้าวก่อน น้องเฟิร์สกินอะไรได้เนาะมีข้าวต้ม มีผลไม้ด้วย
ไข่ต้มลูกกินไข่ต้ม
ไข่ต้มก็มี อ่านั่งครับ ตื่นเช้ามาวันนี้ก็ลงมากินอาหารเช้า ซึ่งเป็นโปรที่รวมในโรงแรม ซึ่งคืนหนึ่งเนี่ยของโรงแรมเวียงจันทน์พลาซ่าโฮเทลเนี่ยอยู่ห้องละ เก้าร้อย กว่าบาท ซึ่งเราจองผ่าน Agoda นะ ก็ถือว่าถูกแล้วก็ได้โปรลดด้วย เช็คเอาท์ครับ
โดยห้องเบอร์ใด
หกศูนย์หนึ่ง ครับ
โดยเดี๋ยวถ้าแม่บ้านเพิ่นเช็คห้องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนั่งท่า
ครับ ได้ครับ มีข้อสงสัยอย่างหนึ่ง ทำไมที่นี่เรียกเวียงจันทน์แต่ทำไมภาษาภาษาอังกฤษเป็นเวียนเทียน
อ่าอยู่ภาษาอังกฤษมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออ ใช่ อ่านว่าเวียนเทียน
โดย
ใช่ไหม
แม่นล่ะ
แต่ว่าอ่านภาษาไทยก็คือเวียงจันทน์ใช่ไหม ซึ่งเราก็สงสัยนะว่าทำไมภาษาอังกฤษอ่านว่าเวียนเทียน แต่ภาษาไทยเรียกว่าเวียงจันทน์ ใครรู้ช่วยบอกทีนะ ตลาดเช้านะครับ เราใช้บริการก๊กก๊กมูฟในการเดินทางไปยังตลาดเช้าเพื่อจะขึ้นรถกลับประเทศไทยนะ ค่าเดินทางอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กีบ ก็ถือว่าไม่แพงระยะทางอยู่ประมาณ แปดร้อย เมตรแหละ แต่เราก็ไม่อยากเดินเพราะว่าวันเนี้ยเป็นวันที่วันจันทร์แล้วก็รถก็เยอะ และมันก็แดดร้อนด้วย เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะนั่งรถกันไปที่ตลาดเช้าดีกว่า เพื่อจะได้ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ต้องอุ้มน้องเฟิร์สเดินระยะทาง แปดร้อย เหมือนตอนที่เรามาเนาะ แล้วก็ยังผ่านจุดสำคัญนะ อย่างเช่นประตูชัย แล้วก็ทำเนียบประธานาธิบดีที่อยู่บริเวณถนนหลักของเวียงจันทน์ตรงนี้ เราเดินทางไม่นานนะก็มาถึง ซึ่งที่นี่เราก็ต้องทำการซื้อตั๋ว ก่อน ซึ่งตกคนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน กีบ สองคนก็ สามหมื่นหกพัน กีบ บรรยากาศวันนี้เป็นวันจันทร์คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ถามเขาด้วยนะขึ้นคันไหนอะ คันที่จอดอยู่เนี่ยมั้ง
เท่าไหร่อะครับ สอง สองคนเท่าไหร่
กี่บาท
คนละสามพัน สิบแปดพันกีบ
ก็สามหมื่นหก
ก็สาม
เท่ากับเมื่อวาน
เออ
ที่มา ไปห้าหมื่น สายตาเอียง
รถออกสิบโมง
เนี่ยคันนี้แน่เลย
อีกครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมง
เสาที่สาม
ตรงไปเสาที่สาม โอเคขอบคุณครับ นี่อ่ะนี่ไง ขึ้นยังไม่ขึ้น ข้างบนมันร้อนอ่ะ
เอานั่งหน้าดีกว่า
เออ
ไหนติดแม่น้ำวะ
ฝั่งไหน
ฝั่งไหนติดน้ำ
ตอนนี้ขึ้นรถมาแล้ว เตรียมกลับด่าน
ตอนเรามาเราไม่ได้ถ่ายบรรยากาศของตลาดเช้าให้ดูนะ ครั้งนี้เราเลยลงมาแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ดู ว่าตลาดเช้านั้นก็เป็นสถานีขนส่งที่เดินทางไปทั่วประเทศลาว ไม่ว่าจะเป็นวังเวียงหลวงพระบางจำปาสักหรือที่ไหนๆของประเทศลาว ก็ต้องออกเดินทางและรวมกันที่นี่ วันนี้เป็นคนเยอะและคึกคักมากเลยอะ
สอง
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงยังชายแดนที่จะข้ามไปประเทศไทยแล้ว เดี๋ยวเราต้องทำเรื่องผ่านแดนเพื่อกลับไปประเทศไทยก่อน เราตัดสินใจว่าเราจะแลกตังค์ที่นี่ดีหรือจะกลับไปประเทศไทยแล้วเราไปแลกตังค์ที่นู่นดี ก็เลยสองจิตสองใจ แต่พอเรามองเห็นคนที่รอแลกอยู่ก็ เปลี่ยนใจดีกว่า เราเดินทางกลับไปที่ประเทศไทยแล้วก็ไปแลกที่ประเทศไทย
ขาขึ้น
น่าจะเร็วกว่าแล้วก็ง่ายกว่า
หรือว่าไปแลกฝั่งไทยก็ได้
การเดินทางข้ามแดนผ่านจุดตรงเนี้ย
แต่ประเด็นคือ
ก็
เรา
ถือว่ารวดเร็วนะ เพราะว่ามีหลายช่อง แต่คำเตือนเลย ใครจะข้ามไปข้ามมาบริเวณราว
ตรงนี้
ที่เป็นด่านแบบเนี้ย ปิดกล้องถ่ายไม่ได้นะครับ อาจจะมีปัญหาได้ก็เลย
ตรงไหนครับ ตรงนี้ข้ามกลับครับ
ขอเตือนไว้ก่อน
ตู้นะ ตู้นู้นใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณครับ เข้าห้องน้ำไหม แล้วเราก็ออกจากด่านแล้วนะครับ ตรงนู้นไกลๆเป็น เวกัส คาสิโน ถ้าใครจะมาก็มาเวกัสคาสิโน ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมขึ้นรถ กลับ ที่ด่านหนองคายแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปข้ามกัน
และเราก็ได้ขึ้นรถเพื่อข้ามชายแดนกลับไปที่ประเทศไทย และนี่อาจจะเป็น วิวที่เราได้มองระหว่างแผ่นดินของประเทศลาว และก็แผ่นดินของประเทศไทย โดยมีแม่น้ำโขงกั้น แต่เราก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเสมอ ไม่ว่าอุปนิสัยใจคอ ความเป็นอยู่ ความมีน้ำใจ ก็ยังรู้สึกว่าไทยกับลาวก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอๆ ขอบคุณคนลาวที่ดูแลเรา ขอบคุณในประสบการณ์ครั้งนี้ที่เราได้พบเจอกัน และสักครั้งหนึ่งเราจะได้กลับมาที่นี่ และกลับมาหาเพื่อนคนนี้อีกสักครั้งหนึ่งในครั้งหน้า นะ สปป.ลาว เวียงจันทน์
เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย ไปแล้วก็ข้ามฝั่งเข้าด่านไทย ทางออก แล้วเราก็จะไปยื่น บัตรผ่านชั่วคราวเพื่อทำการ กลับ สู่ประเทศไทย เรียบร้อยกับการเดินทางของเรา เออ ใช่ โอเค เดี๋ยวเราต้องปิดกล้องก่อนเพราะเราเข้า ด่าน เอ้ยไม่ใช่ เข้าตมนะ ถือว่าการให้เกียรติกับเจ้าหน้าที่เขานะ ตอนนี้นะครับเราก็กลับมาฝั่งไทยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปแลกเงินกันก่อน เพราะว่าถ้าเราเอาเข้าไป ในประเทศเนี่ย ไม่รู้ว่าที่ไหนจะรับแลกนะ เราก็เลย มา แลกเงินกันให้เสร็จก่อน
แล้วเราก็กลับมายังประเทศไทย เราแลก เงิน ที่ธนาคารออมสินนะ ซึ่งเป็นตู้ที่อยู่ฝั่งของไทยนี่เอง ทีนี้เราจะมารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราได้เดินทางไปยังสปป.ลาว สองวันหนึ่งคืน จำนวน สาม คนพ่อแม่ลูกนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราได้จ่ายไปก่อนแล้วเราได้จองไปก่อนคือโรงแรม คือโรงแรม เวียงจันทน์พลาซ่าโฮเทลจำนวน เก้าร้อย บาทครับ และเราก็แลกตังจากชายแดนของประเทศลาวเนี่ยจำนวน สองพัน บาท หรือตกประมาณ หนึ่งล้านสามแสน กว่ากว่ากีบนะครับ ซึ่งเราแลกกลับมาเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเงิน ซึ่งค่าเงินมันจะไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าที่ไหนแลกมากแลกถูกแลกน้อยนั่นเอง ซึ่งจะรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะอธิบายให้ฟังครับ
ตอนไปนะครับเราแลกอยู่ประมาณ สองพัน บาทครับ แล้วเราก็แลกกลับมานะครับ เป็นหกร้อยเก้าสิบ ประมาณหกร้อยเก้าสิบตีว่าประมาณเจ็ดร้อยนะครับที่ที่ที่เราได้แลกกลับมานะครับทริปนี้เราใช้ไปทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย บาท กับการที่เราไปเที่ยวเวียงจันทน์สองวันหนึ่งคืนในครั้งนี้นะครับ ถ้าใครมาก็ผมว่าน่าจะแลกประมาณ สองพัน ต่อคนก็น่าจะพอนะเหลือเฟือขนาดเราเนี่ยสองคนสามคนก็แลกไปประมาณ สองพัน ก็ยังเหลือกลับมาประมาณ เจ็ดร้อย เลย สองวันหนึ่งคืนนะครับ ส่วนใหญ่หลักๆถ้าเสียเนี่ยถ้าไม่กินเยอะแล้วอะไรมากนะ ผมว่าก็จะเสียเรื่องค่ารถมากกว่า ค่าเดินทางก็จะเป็นหลักๆที่เราจะเสียกันเยอะนะ เป็นไง จากประเทศไทยถึงประเทศไทยแล้วรู้สึกดี โอเค ไป ไปดีฝ่าและนี่ก็คือการเดินทางไปเที่ยวเวียงจันทน์นะครับ ของเที่ยวไหนดี ฉบับละเอียดยิบที่จะเราจะเล่าให้ฟังนะครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเที่ยวไหนดีด้วยนะครับ แล้วเจอกันครั้งหน้ากับเที่ยวไหนดีไดอารี่การท่องเที่ยวที่ไหนดีเราไปเที่ยวกันครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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 ยัง